สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็น้องผึ้งน้อยคิ้วแตกพี่น้องจ๋าอัน งานล้างบ้านมาหัน มี feel แบบว่า อยู่บ้านแบบทำความสะอาด พี่น้องจ๋านี่เดี๋ยวถ่ายมุมบนดูว่ามันยังสวยเนาะ อยากทำความสะอาดบ้านนะคะ พี่น้องคะอยู่บ้าน วันแบบว่างๆนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนพี่น้องคะ ก็เลยเอฟอันนี้มา เอฟอันนี้มาทุกคน อันนี้ลกหญ้าไมยราบสำหรับลกไมยราบแบบลกหญ้าที่มันลกยากๆเจ็บมือเป็นอันนี้ข้างบนบ้าน อันนี้เจ็บมือสิพี่น้อง ก็เลยเอฟมา บัดที่นี่ ความมันเจ้าของ ก็เลยลกหญ้าพี่น้องเออ ดึงนั่งนั่งยองย่อดึงหั่นนะค่าแต่ ซ้อมเบิงหมาจะเทิงทางเส้นนะแข้งเจ้าของเลือดออกมันน้อยหนึ่งเจ็บซ้ำเศร้าเลยคอยเศร้าลกหญ้าแล้วทัด เออทาอันนั้นเอา เออเมื่อย มือนี่อยู่นะบนบ้านพี่น้องเขาทำว่าจะลกหญ้าเพราะหญ้ามันขึ้นมันเป็นย่ามฝนพี่น้องคะหลายๆคนน่ะจะแบบ ขี่รถไกลบ้านคือหกแท่นั่นนี่นู่นนะคะ บ่ได้อยู่เฮียนจ้า หัวแต่กลับมาบ้านเนาะใจเย็นๆนะคะ คุณแม่กลับมาเบิงไม่นอนอยู่กับ เฝ้าบ้านเฝ้ายางเนี่ยพี่น้องคะน้องกลับมาก็ รอให้มัน เศร้าแดดก่อน จังสีจ้างเพิ่นมาตัดเศร้าฝนตกคักๆตอนสีจ้างเพิ่นมาตัดหญ้าจ้างอ่า เขามาลกหญ้าให้พี่น้องจ้าเพราะบริเวณบ้านมันค่อนข้างที่จะเยอะ นี่ ป้าหลังบ้านเห็นบ่นี่ คอยกุมลกว่ามันใส่หน้าแข้งข่อยข่อยก็เลยเศร้าซะเจ็บ มันหลกง่ายอยู่ทุกคนขาดินอันนี้มันเป็นมันเป็นขึ้นแสกหินซื่อๆมันหลกง่ายจ้าพี่น้อง เออมันหลกง่ายแต่ว่ามัน อากาศมันเปลี่ยนแปลงมันร้อนซื่อๆก็เลยเศร้า <laughs> บ่ได้ข้านเด้ ยุงกัดน้ำแหละไปน้องมันอากาศมัน ร้อนๆนะคะน้องเพิ่นก็เลย เคี่ยหมาเคี่ยอย่างเดียวเขาก็เลยมาทำความสะอาด ได้จุดยังมาเรื่องปึงปังพี่น้อง จูดบักกะโพกกันยังลกหญ้าลกหยังอยู่บ้านพี่น้องครับไฟนี่ก็ลกลกออกเบิดแล้วทั้งหมดในหน้าบ้านเนี่ยมันได้เป็นบางส่วน นะคะบางมุมเนี่ยมัน ลกหรือว่ามันเป็นตะย่านหน่อยแล้วก็ไม่ลกนะรอเพิ่นใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอา นะคะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามแลงพี่น้องจ้าบรรยากาศยามแลงตอนนี้นี่ อากาศค่อนข้างที่จะ เย็นอยู่แต่ว่าบางเว้นนี่มันห่อนแห้งหลาย มันห่อนแห้งมันลูกสาวกับเอาไว้ในบ้านบ่อีซีดีมันนั่งเฝ้าข่อยบ่เอาไว้ในบ้านเพราะเปิดแอร์ให้กลัว เป็น heat stroke นะคะซุ่มอยู่หลังบ้านก็อยู่ไปเพราะซุ่มนั้นบ่มีลูกบ่เฒ่า เออเปิดพัดลมให้เย็นๆเพราะอยู่ครัวมันเป็นแบบกกใหม่มันหลายมันเย็นอยู่พี่น้อง แต่อยู่ในบ้านนี่อีมันมีลูกกับอีเฒ่าก็เลยให้อยู่ในบ้านนะคะ พี่น้อง เราจะมาตอบคำถามพี่น้องกันแล้วกันวันนี้นะจ๊ะหลายๆคนก็ถามอยากรู้ พี่น้องก็อยากรู้อยากเห็นเพราะว่า บ่ได้พบปะกันโดนบ่ได้ทายกันโดนนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะคะพี่น้องในบริเวณหน้าบ้านเนี่ยมันรกหญ้าได้น้อยนึงซ้ำนี่ อันนี้มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะมันจะดูไม่สวยนะทุกคน ย้อนแสงจังหน่อยเป็นสระเต็มแล้วพี่น้องสระเต็ม หน้าบ้านคือเต็มเลยนะ กงไม้ใหญ่แล้วก็จะได้ตัดออกพี่น้องก็จะได้ จ้างคนมาหานนะทุกคน มันก่อใหญ่มันอันนี้แล้วมันก็สวยงามอยู่แต่ว่า แต่ตัดให้มันเป็นทรงเป็นหยังอยู่พี่น้องจะได้รอ สั่งของสั่งอะไรมาแบบตัดให้มันเป็นทรงเป็นอะไรนี่ บริเวณหน้าบ้านข้างบ้าน นะค่ะหลายๆคนอยากรู้เพิ่นกระถามมาหลายนะคะเพิ่นกระถามมาเยอะๆว่า เอ่อนานาเป็นยังไงบ้างพี่น้องคะมาดามนานา เออลองเนื้อลองเอมี่ก็คือเราเพิ่นก็ตอบให้ไปให้ไปเบิร์ดแล้วเด้น้องเอมี่นะเพราะว่าน้องเอมี่ทำงานอยู่พัทยาพี่น้องเอมี่ทำงานอยู่พัทยาเป็นนักร้องอยู่พี่น้องใครตำรับคนอีสานเพราะเพิ่งเพิ่งจำบ่ผิดนะคะ เออน้องเอมี่ทำงานอยู่ที่นู่นไปลองเพลงลองยังอะไรตามภาษามันนั่นแหละพี่น้องเออส่วนมากก็ไปกินซะส่วนหลายนะคะให้คลิปกินคลิปอะไรซะส่วนมากเนาะ เออก็ลองเพลงมันกระทายลงยูมันกระทายคลิปอะไรอย่างลงกับพี่น้องเบิ่งยูพี่น้องค่ะติดตาม อ่า YouTube เอมี่ก็ได้ทำ YouTube ด้วยนะคะ Fan page แล้วก็ TikTok อย่างของน้องเอมี่นั่นแหละทุกคนค่ะ search เข้าไปก็จะเจอนางก็ยังทำอยู่นะทุกคนเออติดตามให้กำลังใจน้องเอมี่ด้วยนะคะแต่ว่าไม่ใช่หน้าหน้านี่ น่าจะบ่ได้ YouTube ละมั้งพี่น้องค่ะนะเพิ่งก็ไม่ได้ดูเนาะแต่ว่าหูแต่ว่าทำเอ่อ Facebook เฟซอะไรก็เล่นอยู่น่าก็เล่นเฟซอะไรยังนะพี่น้องค่ะติดตามกระทั่งช่องเฟซนานาไอแคนซี่แคนยังเพื่อนนั่นละ เออก็ยังคุยกันบ้างเพราะว่าต่างคนต่างทำงานไม่ใช่นานาเรามีงานทุกมือพี่น้องค่ะแกแบบ ออกงานร้องเพลงนานานี่ออกงานร้องเพลงอยู่สปปลาวนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ ทัวร์สมมติจะเป็นทัวร์จะเข้าร้านเข้าออนไลน์สิพี่น้องเงินเดือนเพิ่นก็อยากเยอะแต่เพิ่นบ่ค่อยมาหาเฮาดอกพี่น้องค่ะเออเพิ่นว่าคือถอดเฮาสิเว้าสู่ฟังดอก ค่าค่อยพี่น้อง เพิ่นได้ผัวใหม่เนาะเพิ่นกับฮักกันแพงกันพี่น้องค่ะเพิ่นก็สิติดกันอ้อยต่ออยู่ช่วงนี้เพิ่นได้ผัวได้หยังเนาะเพิ่นมีคนมีผัวก็อย่างนี้แหละ เออคิดฮอดอยากให้เขาไปหาอยู่แต่ว่าส่วนช่วงนี้ก็ เข้านาอันนี้แล้วก็เตรียมซ่อมตำยังสิพี่น้องจ๋าแล้วก็จะอยากไปเที่ยวอยู่นะหน้าฝนมันก็ไปยากหน่อยนิดนึง <laughs> เออข้าสิไปเที่ยวแพร่กะยานน้ำป้าหลายหลากไปยานสิแม่ข้อยก็กลัวอยู่เดี๋ยวอยากไปอยู่ช่วงที่ว่างๆผัดหน้าหน้าว่างผัดน้ำเพิงว่าว่างสิพี่น้องจ๋าเวลามันไม่ค่อยตรงกันแต่ว่าคันมีเวลาว่างกับ อยากไปหากันหรือว่านั้นคุณนานามาอาจจะเจอกันนัดน้องเอมมี่และน้องกระตองได้นะคะเพื่อได้เที่ยวพัทยงทยาเด้อไม่ไงเด้อ เราติดตามเขาอยู่ดอกมันยังนั้นเราเห็นคลิปเขาคอยว่าพื้นสิมีคนแท็กแล้วโหลด ว่าพื้นพวกอะไรเขากระแทกเบิร์ดอืม นี่ บรรยากาศกระสีเขียวชะอุ่มนะคะแต่ว่ายุงจะเยอะหน่อยเดี๋ยวถ้าสร้างคนบ้านคนกระสีย้อนออกนี่เอาไปไว้หมองอื่นมันรกหน้าบ้าน แต่ว่ามันสวยสิไปจัดสวนฟังข้างจอดรถพี่น้องค่ะจะไปจัดสวนตรงนู้นเดี๋ยวจะสิเริ่มจัดสวนจัดยังไงเพราะต้นไม้ฟังนี่ก็สิได้ เอาอันเล็กๆมาปลูกอันใหญ่ๆนี่มันปลูกก็สิบ่สวยงามปานใดพี่น้องค่ะเพราะมันโตเร็ว มันหยาดใหญ่เร็วเดี๋ยวมันเกิดสิหกนะคะเพราะบ้านเราเป็นบ้านสวนเราต้องทำใจอย่างหนึ่งมันสวนมันหกง่ายแต่มันฝนตกปุ๊บตัวใหม่มันขึ้นเร็วเพราะเรามีสระมันอุดมสมบูรณ์เอาเบาซะถอพี่น้อง <laughs> หน้าบ้านหลังบ้านมันเป็นสาอ้อมใบสีพี่น้องค่ะเอาไว้ให้แบบ มันเติมน้ำลงดินแล้วก็ ให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นไม้นะคะพี่น้องค่ะกระโชกนิดนึง นะคะพยารู้เรื่องมันยังหน้ากะถามมาเด้อพี่น้อง นางก็ได้แหละพี่น้องคะนางก็ใช้ชีวิตมีความสุขมีความสุขดี แต่ว่าทีมงานของน้องผึ้งทุกคนนะคะ ก็ยังติดต่อกันติดต่อกันแบบแบบ สารทุกข์สุขดิบคุยเล่ากันฟังตลอดทุกเรื่องราวนะคะ พี่น้องค่ะก็คือยังให้การติดต่อกันสนับสนุนกันรักกันแพงกันเหมือนเดิมนะทุกคนแค่ต่างฝ่ายต่าง มีหน้าที่เป็นของตัวเองเฮาบ่ว่ากันได้พี่น้องก็คือว่าเขาเป็นบ่มาหาหรือว่า เอ่อ ไปไซบ่เจอกันนั่นนี่นู่นนัดเจอกันแบบไม่ว่างสักทีสิไม่ว่ากันทุกคนเพราะว่าเฮาต่างฝ่ายต่างโตแล้ว ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเองอ่ามีความรับผิดชอบเป็นของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างทำต้องทำงานแต่สิพี่น้องจำ ยิ่งโตขึ้นอะไรมันจะเข้าใจอย่างง่ายๆพี่น้องคะกันการที่ เออ การที่เวลาเวลาคุย เวลาอ่าการตอบกันอย่างมันจะดูโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมันสิมีความคิดที่ใจเย็นขึ้นนะคะ พี่น้องนั่นแหละ ก็เลยว่าเออถ้ามีเวลาว่างเวลามันว่างตรงกันอีหลีหรือว่าไปแบบใกล้ๆกันจริงๆสิก็จะสิได้พ้อกัน พี่น้องคะจะค่อยจะได้เจอกันเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าบ่ถิ่มบ่ปากันแน่นอนนะคะพี่น้องคะมีปัญหาอย่างกระโทรคุยปรึกษากันตลอดทุกเรื่องราวอยู่แล้วนะคะทีมงานของน้องผึ้งคือ รักกันที่ใจด้วยใจจริง ๆ นะคะ พี่น้อง เออเดี๋ยวจะได้เข้าบ้านก่อนพี่น้องค่ะจะเปิดไฟเปิดหยังก่อนให้อาหารหมาได้ป่ะนี่ อืม เป็นเมื่อยเป็นอากาศร้อนแห้งพี่น้องคะคอยบ่ออกไปกินฮอดเขาคอยฮ้อนไหลายอืม มุมอ่านหน้าบ้านนะเขาจะเป็นสระ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กกไม้เนี่ยก็จะได้ห่านออกเพราะมันสูงขึ้นแห้งหลายแล้วนี่ ก็จะได้ห่านออกนะคะหมองพญานาคนี่เห็นบ่พี่น้อง เออก็จะได้ห่านออก มุมขางรถฟังผลกับกกไม้กกยังขึ้นเต็มไปแล้วฟังผลก็เต็มหมดแล้วเขาก็ต้อง รอเพราะว่าปีเมื่อกี้ก็มันก็ตั้งสร้างตัดหญ้าตอนฝนมันใกล้สิเขาหนาวผู้หลังสิได้จ้างเดี๋ยวช่วงนี้ก็ลกเอาก่อนนะคะ พี่น้องค่ะลกเอาก่อน เพราะว่าก็กลัว อย่างูน่ะบ่ย่านดอกพี่น้องค่ะเพราะหมาอยู่ข้างนอกมันมาแล่นอ้อมอีเพียบอ้อมแดนอยู่นี่แมวมือกันนอนนอนเฝ้าเต็มหน้าบ้าน แต่ว่ากลัวแค่มันจะรกเกินไปแค่นั้นเองเพราะยุ่งกับบ่ย่านเพราะบ่ได้ออกมานอกบ้านอยู่แล้ว พี่น้องค่ะเขาก็นั่งอยู่ในเฮือนเนาะออกมาก็เข้าไปในบ้านสิพี่น้องเดี๋ยวจะสิ น้ำเนื้อเขากระเทอยู่แล้ว บ่อทุกบ่อเราเลี้ยงปลาหางนกยูงเราเลี้ยง ปลาอันสวยงามเขาก็เลี้ยงไว้ให้มันกิน นะครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิ เมียนบ้านเมียงไว้จบเจือก่อนที่จะเดินสายได้ประเทศนี้พี่น้องค่ะเราต้องเตรียมพร้อมเตรียมการไว้นะคะวันนะฮะเดินสายเดินอย่างมากมันจังสะดวกสบาย อืมพี่น้อง มันก็จีหกแต่ช่วงนี่ละเดี๋ยวถ้าเคลียร์เสร็จแล้วก็จัดสวนต้นไม้เอาโต๊ะเอาไว้ว่าที่จัดสวนจะอะไรมาจบเจือแล้วก็ ว่างให้มันสวยงามมันก็ ก็ไม่มีอะไรห่วงแล้วพี่น้องค่ะบ้านก็น่าจะสวยงามเท่ากับเวลาไปทำงานเราก็จะได้ไปแบบว่าบ่ต้องย่านต้นไม้ขึ้นเต็มบ้านบ่ต้องย่านหั่นนี่นู่นนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอำลาพระจากพี่น้องก่อนพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะเขาไป เอ่ออาบน้ำหมาเอาอาบน้ำหมาเพราะว่าให้อาหารหมาเมียนครัวเมียนหยังก่อนทำความสะอาดในบ้านก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคนค่ะขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจน้องผึ้งน้อยนะคะ ขอบคุณที่ อ่ากด subscribe กดติดตามน้องผึ้งนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะให้มันเปิดการมองเห็นน้องผึ้งในเด้อพี่น้องจ้าเพราะว่ามันโดนปิดการมองเห็นมานานแล้วนะคะ พี่น้องคนหลายๆคนก็คือจังว่าแหละบอกอาจจะไม่เห็นคลิปน้องผึ้งบ่เห็นคลิปอ่าเอมมี่บ่เห็นคลิปสิมันโดนปิดกันนะทุกคนนะก็ถ้าแบบบ่มีการตอบรับทุกคนไม่เม้นหรือว่าทุกคนบ่แบบว่าบ่เม้นบ่แชร์บ่อะไรอย่างสิพี่น้องค่ะมันก็จะเห็นน้อยลงมันบ่มันบ่เด้งขึ้นนะนะ ก็ผมก็เลยพยายามลงคลิปดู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 ทุกวันทุกวันเพื่อที่จะให้มันขึ้น feed ขึ้น feed พยายามโพสต์คือกันนะจ๊ะพี่น้องไปแล้วพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ